Purchase your tracks today.
สวัสดีค่ะ สาวกรถอีโคคาร์มาทางนี้เลยนะคะ วันนี้อยู่กับเกโตโต้คาร์ค่ะ เกก็จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับรถอีโคคาร์ไซส์มินิขับขี่สะดวกสบายหาที่จอดรถง่าย และที่สำคัญมาพร้อมกับความประหยัดค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับอีโคคาร์รูปแบบซีดาน สี่ ประตูนะคะ ต้องบอกว่าเป็นน้องๆของเจ้า Suzuki Swift นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Suzuki Ciaz ค่ะ หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ รถปี สองพันสิบห้า สีเทาคันนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกมาพร้อมกับรูปทรงที่มีความกระทัดรัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวโฉมด้านหน้าของเขาตัวกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะ แล้วก็ไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ฮาโลเจนมาพร้อมกับนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ปกติถ้าราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ใครสนใจรับรองว่าราคาสุดพิเศษอย่างแน่นอน มาดูกับตัวล้อค่ะ ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กแล้วนะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ สภาพยางก็พร้อมใช้งานเลย กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูเป็นตัวโครเมียมค่ะ และเป็นตัว smart keyless ด้วยนะคะ ก็เปิดปิดสะดวกสบาย และอย่างที่บอกตัวนี้เป็นซีดานรูปแบบ สี่ ประตูก็จะมาพร้อมกับความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญเป็นรถสวยค่ะสภาพเกรดเอไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่เรามีการระบุลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะ มาดูกันต่อกับด้านท้ายรถค่ะ ก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สาม กระจกเป็นระบบไล่ฟ้าค่ะ และนะคะเรามาดูกับด้านท้ายรถกันเลยสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถกดเปิดนะคะ จากทางด้านท้ายได้เลย ถ้าเกิดว่าตัวกุญแจอยู่ในระยะที่ใกล้นะคะ แบบนี้หรือว่าสั่งงานผ่านตัวกุญแจรีโมทก็ได้ สั่งงานจากด้านหน้าคนขับก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังค่ะพื้นที่กว้างนะคะ และสภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ขอแอบดูนิดนึง ปกติเซียสเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเขาจะใช้เป็นตัวเป่าลมยางนะคะ นี่นะคะ ตัวเป่าลมยางต่างๆนะคะ ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ นี่คือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือภายในตัวรถค่ะ ด้านในก็ยังดูใหม่อยู่เลยทุกคนค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะ เป็นเบาะหนังทรงใหญ่นั่งสบายและสภาพเบาะสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว multifunction ด้วยถือได้ว่าออปชั่นจัดเต็มนะสำหรับรถอีโคคาร์นะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็ปรับ volume ปรับโหมดรับสายวางสายได้ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลด้วยนะ ปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางได้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ของปิดได้แบบนี้ เปิดมาก็จะมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ไฟ สิบสอง บนที่วางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย ด้านหลังค่ะ สภาพตัวเบาะดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ตรงกลางเดือออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะ นี่คือภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกับบอดี้และเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ และนี่คือบอดี้ส่วนด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงนะคะ บอดี้ต่างๆ คือสภาพเดิมเลย หัวโช้คซ้ายขวานะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมๆ จุด mark จากโรงงานที่เป็นสีแต่งแต้มก็ยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ ไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสองห้า จริงๆเขาเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ตัวนี้ก็จะให้กำลังอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลืองด้วยความที่ว่าเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย และเรามีบริการหลังการขายกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจสามารถโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ เพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ ไลน์ แอสไซโตโต้ค่ะ นอกจากนี้ก็มี TikTok Instagram เว็บไซต์ และ YouTube นะคะ กับโตออโต้คาร์ Channel ที่คุณสามารถจะรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และอย่างที่บอกค่ะ ใครที่กำลังมองหากับรถขนาด มินิ ขับขี่สะดวกสบายนะคะ ประหยัดน้ำมัน ราคาถูกเวอร์ต้องคันนี้เลยนะคะ กับตัว Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GLX รถปี สองพันสิบห้า กับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ใครสนใจต้องรีบซื้อเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้หมดหน้าที่ของเกลแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ